สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพี่เอ็มธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ อาจจะ ชมทุกวันหรือว่า เพิ่งจะผ่านมาชมคลิปบางคลิปหรือว่า เพิ่งอาจจะชมมา คลิปแรกวันนี้นะครับอันนี้คือเป็น รถตัดหญ้าเดินตามนะครับของ เพจ Facebook รุ่งเรือง การเกษตรนะครับราคาอยู่ที่ 30,000 บวกลบนะครับ 30,000 บวกนะครับอ๋อมือหนึ่งนะครับใครต้องการหรือว่าสนใจก็ลอง search หาข้อมูลใน Facebook ได้นะครับ รุ่งเรืองการเกษตรนะครับสอบถามได้นะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับผมเป็นแค่ผู้ใช้แล้วก็แนะนำเฉยๆนะครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับผมก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ เห็นว่าดี ก็เลยแนะนำนะครับ ดีในที่นี้หมายถึงว่า ดี ในสิ่ง ที่เราต้องการตัดนะครับงานตัด ถ้าจะให้ครอบคลุมเลยก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะตัดขนอะไรพวกนั้นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ พยายามใช้อุปกรณ์เครื่องมือให้เหมาะสมกับ คอกเราให้เหมาะสมกับกำลังของเราให้เหมาะสมกับตามเงินของเราบริบทของคอกเรานะครับ ถามว่าอยากได้เครื่องใหม่ไหมอยากได้นะครับแต่ว่าทรัพยากรดูก่อนนะครับถามว่าเครื่องนี้ดีไหมดีนะครับดี โอเคครับ ก็ตัดวันนี้ตัด6แถวนะครับ6แถวแถวที่6แล้วนะครับนี่ พอดีแถวที่1ถึงแถวที่5ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายแถวที่6เลยอันนี้ตัดเกียร์1นะครับตัดเกียร์1เพราะว่าตัดไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับเนี่ย ก็จะหมดแล้วพรุ่งนี้น่าจะได้ประมาณสัก3แถว ต้องไปตัดแปลงอื่นเพิ่มนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ผมรีบตัดให้มันเสร็จนะครับแล้วก็จะได้ หว่านปุ๋ยนะครับ บางอย่างอย่างเช่นหญ้านี่คือ จะประหยัดไม่ได้นะครับประหยัดไม่ได้เพราะว่า เราต้องตัดเคลียร์แปลงให้มันเสร็จเร็วๆแล้วก็จะได้สูบน้ำ จะได้ให้น้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ มันก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ ของการปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไม่ใช่ว่า หญ้าแปลงนี้1ไร่จะตัดให้ กินสักเดือนหนึ่งไม่ใช่นะครับเดือนหนึ่งนี่ต้องได้2ครั้งแล้วนะครับเนี่ย รีบตัดรีบบำรุงนะครับรีบตัดรีบบำรุง ช่วงนี้ก็คือบำรุงเต็มที่ไปเลยนะครับ ปุ๋ยยูเรียสอบละ880ซื้อมาใส่เลยครับ มัน ยังไงมันก็คุ้มค่ากว่าซื้อหัวอาหารหรือว่าซื้อลำให้วัวกินอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า ตั้งเป้าใส่แค่กระสอบเดียวไหมครับ มีเท่าไหร่ซื้อมาใส่เลยครับ รีบเร่งให้มันโตให้มันยาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับแปลงนี้ผมตัดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเสร็จ ผมจะเอาน้ำลงแล้วก็ หว่านปุ๋ยนะครับผมจะไม่รอฝนเลยนะครับถึงจะเป็นหน้าฝนแต่ผมไม่รอฝนนะฝนตกบ่อยนะครับตกทีไรก็ท่วมแปลงนี้ตลอดนะครับแต่ว่าผมจะไม่รอนะครับ เราต้องมีแผนงานวางแผนในการทำงานนะครับมีการวางแผนมีขั้นตอนการทำงานนะครับ เราต้องมีการวางแผนไว้ก่อนนะครับแต่ละอย่างนะครับ การวางแผนแก้ปัญหานะครับ ทุกอย่างนะครับทุกอย่าง ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวก็ได้ใช้สมองเหมือนกันนะครับวางแผน บางคนอาจจะงงว่าแล้วแปลงบนๆทำไมไม่รีบหว่านนะครับแปลงบนๆน่ะคือประเด็นอยู่ที่ว่ามันไม่มีเวลานะครับมันไม่มีเวลา บริหารจัดการเวลาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าหว่านเองไม่ได้ก็คงจ้างหว่านนะครับจ้างหว่าน อันนี้ตัดเกียร์หนึ่งให้ดูนะครับเนี่ย คนตัดก็ต้องเดิน คุมหลังนี่ครับหลังหางนะครับหางบังคับทิศทางนะครับ อันนี้ตัดเกียร์หนึ่งให้ดูนะครับเนี่ย หางบังคับทิศทาง ให้มันตรงร่องกับหญ้าที่ ไม่เคยตัดเกียร์หนึ่งนะปกติตัดเกียร์สองนะครับอันนี้ตัด ให้ดูภาพรวมเฉยๆ ออกแถวแล้วเดี๋ยวพี่ชายจะมากวาดนะครับมาแล้ว รถอันนี้คือแปลงของเรานี่คือถ้าฝนไม่ตกรถไถนารถอะไรลงได้นะครับเนี่ยเป็นข้อดีของเราอย่างนี้แหละ ข้อดีของการทำแปลงหญ้าให้ เรียบนะครับตอนปลูกก็พยายามทำให้แปลงหญ้าให้เรียบนะครับ ทำไม่ได้ก็จ้างเขานะครับจ้างเขา มันจะสะดวกทั้งตอนให้น้ำเลยนะครับบำรุงดูแลรักษาเนี่ยให้น้ำไปถึงเก็บเกี่ยวเลยนะ จะสะดวกมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำไปเพื่อให้มันเสร็จ เวลาให้น้ำน้ำฝั่งหนึ่งท่วมฝั่งหนึ่งยังไม่ น้ำยังไม่ถึงเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ หัวงานแล้วผมเตรียมรถก่อนนะครับ ครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัดไป6แถวนะครับ เรียบร้อยนี่คือจอดรถไว้เตรียมไว้ตัดพรุ่งนี้ก็คุมผ้าคุมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วพี่ชายก็ลงมาแล้วนะครับรถไถนาของเรา เดี๋ยว เร็วๆยาหวายพุ่นเด้พุ่นเด้หลายเทื่องไห้พุ่น แห้งไปแล้ว มืออื่นก็สิลงมาตัดแปลงนี้ให้
ตัดไว้แต่ยามแลงก็ได้
บ่ ยามเช้านะ บ่ นี่นะครับพรุ่งนี้ก็จะตัดให้เสร็จแล้วก็ จะเติมน้ำลงแล้วก็หว่านปุ๋ยเลยนะครับ ไม่รอช้านะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ1วันนะครับ1วัน เครื่องม้วนเราพังนะครับปกติเราจะใช้เครื่องม้วนนะ แต่ว่าตอนนี้เครื่องม้วนพังแล้วพาลงดูแปลงนี้นะครับแปลง2ไร่ของเรา น้ำท่วม8เทียนะครับ เงาดำเบิดนะครับ หญ้าก็2 เดือนได้แล้วมั้ง2 เดือน3ถ้าไม่ตกอีกสัก2-3 วัน ขึ้น เอาสัก2 วันเดี๋ยว2 วันนะผมก็จะย้ายลงมาตัดแปลงนี้นะ แถวเดียวเลยนะครับเนี่ย ลากมาแถวเดียวเลยนะครับ รถตัดลากมาแถวเดียวเลยนะครับพอ หัวแปลงท้ายแปลงนะครับเนี่ยแถวเดียวเลยเดี๋ยวติดตัดในเมืองนะ พรุ่งนี้ก็คือวันนี้ก็คึมพรุ่งนี้ก็น่าจะคึม ถ้าแห้งก็เดี๋ยวตัดแถวเดียวโอ้ยตกใจเบิดนะโอ้ปลาดุกไงไวเทพ
ตายอ่ะ แอนขันมันขึ้นมาแล้วมันตาย
โอ้ดูนะครับนี่
มันไปบ่ได้ค่าหยา
ปลาดุกนะครับปลาดุก โอ้หนอนเต็มเลย
ที่แล้ว จังว่าขันมันขึ้นมาแล้วมันก็ตายอยู่ไห้นี้จังว่ามันบ่มี
ปลาดุก
มันค่าหยา มันไปใส่บ่ได้ มันขึ้นไปต่อบ่ได้
บ่หูจะคำสิไป
หยามหนาไปบ่ได้ ขึ้นมาหลายตัวเลยตัวนี้ขึ้นมาตายอยู่ไห้นี่
ปลาดุกนะครับปลาดุกแดแดแดตุยเย่ไปนะครับนี่ แปลง สำรวจของเรานะครับนี่ สระน้ำ ปลาดุกตายปลาดุกก็ออกจากสางเขานี่แหละครับนี่ออกจากสระนี่แหละ คือ โดยพื้นฐานจะไม่ค่อย ถือว่าค่อยหากินน้ำขึ้นนะครับบ่ได้ไต่ปลาไต่อย่างเงี้ยนะครับผม ฝนตกก็คือนอนอย่างเดียวนะครับ หากินบ่ค่อยเป็นนะครับต้องบอกว่าซั่นนะครับ หากินไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ ครอบครัวผมก็หากินไม่เป็นเท่าไหร่แต่ว่า เลี้ยงปลานี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะสระนี่ก็มีสุนัขนะครับปลานี่ก็สระใหญ่ก็มูพุ่นแหละครับเนี่ยปลาก็ปล่อยหลายก็มูนะครับแต่ว่า โดยปกติพื้นฐานของเราไม่ได้ หากินบ่ค่อยเป็นเนาะ ใส่เบ็ดใส่ก้างกัน ก็แกกๆพอได้อยู่นะครับแต่ว่าสิให้มาไต่ปลายามมื้อคืนฝนตกไต่กบไต่เขียดเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ใส่ด่างหว่านแหงสิก็บ่เป็นคือกันนะครับไม่ค่อยคล่อง อย่างนั้นนะครับบ่คล่องเมื่อกี้พาเดินลงไปดู อันนี้นะครับ พาเดินลงไปดู เอาม่วนว่านี่อีกนะครับ ผมต้องได้มา ซ่อมเสาไฟนะครับซ่อมเสาไฟ นี่แปลงนี้ถ้าอีก2 วันฝนไม่ตกก็น่าจะตัดได้อยู่ ลงมาดูแปลงนี้แปลงนี้ตรงนี้ก็พอตัดแล้วนะครับนี่ล้มละ เห็นไหมครับตัดแปลงเดียวกันนะครับเนี่ย หว่านปุ๋ยอิทธิฤทธิ์ยูเรียนะครับไม่ต้อง อย่างมากมายนะครับ อิทธิฤทธิ์ยูเรียเลย ตึ๊บข้าวเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาปิดไว้แล้วก็ให้น้ำเติมน้ำอีกครั้งหนึ่งฝั่งนี้ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับไม่ยาวนะครับเนี่ยหญ้าธรรมชาตินะครับไหนธรรมชาติกับไหนหว่านปุ๋ยต่างกันนะครับ ต่างกัน อันนี้กล้วยหอมกล้วยหอมไม่ได้หว่านปุ๋ยใส่นะ หอมก็รอเจอตัวเนี่ยเดี๋ยวแปลงนี้จะเอาน้ำใส่นะครับมันมาเลยนะครับ เอาน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ย แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่ามันมาเลยมันเป็นหญ้าที่ มันมาเลยมันเป็นหญ้าที่ลำต้นใหญ่นะคือเหมือนกับว่าต้องการ ธาตุอาหารสูงนะครับต้องการธาตุอาหารสูงในการเจริญเติบโตเนาะ อันนี้ผมเข้าใจไปเองนะครับผมก็เข้าใจไปเองแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เมื่อวานนี้ผมมาปล่อยน้ำแปลงนี้ออกนะครับนี่ ผมมาปล่อยน้ำแปลงนี้แต่ผมเลยยางมาเบิ่งนะครับว่าพรุ่งนี้จะตัดได้ไหม แฉะนะครับแฉะ ก็ยังจะไม่น่าได้อยู่ แต่ว่าหญ้าพอตัดแล้วนะครับแต่ว่าให้น้ำมันแห้งก่อนตอนนี้ผมก็ปล่อยน้ำไว้นี่แล้วเนี่ย ผมปล่อยเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยเปิดทางไว้แล้วนะครับเปิดทางไว้แล้ว เผอิญว่าไม่ได้มาเปิดไว้ตั้งนานแล้วปกติถ้าเปิดไว้นานมันจะแห้งเหมือนแปลงพวกนี้แล้วครับนี่เพิ่งมาเปิดไว้ก็ น่าจะอีกสัก 3-4 วันนะครับก็จะแห้งก็พอดีพัก แล้วก็จะไปดูแปลงนั้นข้างบนแปลง นี่ ยังไม่แห้งนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ในตอนนี้ถือว่าแปลงหญ้าผมผ่านอยู่นะสอบผ่านอยู่ เพราะว่าเหลือ2แปลงที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ2แปลงที่ยังไม่ปลูกนี่ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ปล่อยแล้วก็น่าจะแห้งแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดแปลงนี้ด้วยนะ ตัดไป2แถวแถว2แถวเดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะครับ รกมากนะครับรกมาก ไม่รู้ว่าเครื่องจะตัดได้หรือเปล่านะครับ หญ้าหวายนะครับหญ้าหวายหญ้าหวายแก ที่เดินมาดูนี่คือเดินดูน้ำเฉยๆนะครับ แกบ่เป็นอย่างนะครับ อ๋อตัดได้อยู่นะครับเดี๋ยว หลังจากนี้ขึ้นมาตัดแปลงนี้นะครับแปลงนี้เลย จะให้มันหมด วนๆตัดอยู่นี้นะครับแต่ว่าถ้าฝนตกมันก็คือตัดไม่ได้นะฝนตก เราต้องเหลือแปลงที่ สามารถที่จะตัดตอนฝนตกได้ นะนี่ อันนี้หญ้าหวายที่ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยนะครับครับ เดี๋ยวรอบหน้าฝนตกมาเดี๋ยวปุ๋ยมาหว่านดีกว่านะ ปลูกหญ้าหวายขาย โปรตีนเยอะหญ้าวัวกินดีอันดับหนึ่งเลยยกโป้ให้เลยนะครับนี่ เพราะเป็นหญ้าพื้นเมืองนะ พร้อมผักแว่น แล้วปีหน้าก็จะปลูกหญ้าไหนนะครับหญ้าไหน ลงหญ้าไหนอย่างเดียวนะครับปีหน้า ปลูกไม่ได้ก็จ้างนะครับโอเคครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงหญ้าก็พาชมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันอีกนะครับว่า จะ เป็นแนวทางไหนก็คือผมก็เคยบอกทุกครั้งนะครับการจะทำอะไรก็คือต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็คือถ้าฝนตกก็จะหว่านปุ๋ยตรงนี้นะครับ ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกินยูเรียได้เพราะว่าเราปลูกหญ้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครมี ข้อสงสัยซักถามหรือว่าแนะนำก็สอบถามได้ครับผมสวัสดีครับ